ยำแมงกะพรุนน้ำปลาร้าได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณจ้า
ท่านพี่ ช่วย
ตัวละครในตำนานมีจริงเหรอเนี่ย พี่ขอโทษ ที่ต้องหยุดเจ้าด้วยวิธีนี้ แต่คนกับยักษ์ รักกันมิได้ เฮ้ย แย่ละ พี่แอน ปี่โบราณพี่ โดนจอบสับเข้าเต็มเลย
แบบนี้ คงขายไม่ได้ราคาแน่ๆเลยไอ้
ผมขอโทษนะครับพี่แอน ผมไม่ระวังเอง
ไม่เป็นไรไอ้ไม่ต้องขอโทษพี่หรอก เราทำมาหากินแบบนี้มันก็ต้องมีพลาดกันบ้าง พี่ว่านะเราลองเอาไปให้ร้านของเก่าตรวจดูสภาพก่อนนะเผื่อจะยังขายได้
ครับ
ข้าเป็นอิสระแล้ว สงสัยปี่ที่สาปข้า คงถูกทำลายไปแล้ว ท่านพี่ น้องรอเวลานี้มา 1,500 ปี ไม่ว่าท่านพี่จะอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร น้องจะตามหาท่านพี่ให้เจอจนได้
โอ้ย พูดแล้วก็เซ็ง ปี่นั่นน่ะเป็นปี่โบราณแท้ๆแต่ว่าขายได้ไม่ถึง300เลยอะ
นั่นสิครับ สงสัยคงจะเป็นเพราะโดนจอบสับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ตังค์มาจ่ายค่ายำนะครับ
ขุดทั้งวันได้แค่ค่ายำเนี่ยนะ
ยำแมงกะพรุนน้ำปลาร้าได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณจ้า
ท่านพี่
เฮ้ย
เจ้าใช่ไหมชู้ของท่านพี่
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ ท่านพี่ปกป้องมันเหรอ
เปล่านะครับ
เฮ้ย คนบ้าหลุดออกมาจากโรงพยาบาลหรือเปล่าวะเนี่ยแต่งตัวก็แปลกอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ท่านพี่หนีข้ามาหาชู้งั้นเหรอ
ไม่ใช่นะครับเราไม่ได้ไปชู้กันนะครับ
มันไม่ใช่ชู้แล้วมันเป็นใคร
ฉันเป็นแม่ค้าส่วนเขาเป็นลูกค้าจ้ะ
เอ้ยน้อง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 ใจเย็นๆก่อนนะน้องชื่ออะไรอะบ้านช่องอยู่ไหนอะฮะ
เจ้ากล้าดียังไงมาเรียกข้าว่าน้อง ข้าอายุเยอะกว่าเจ้าตั้งหลายพันปีนะ
เฮ้ยสงสัยอาการจะหนักว่ะเอาไงดีวะเนี่ย
เฮ้ย นั่นดิพี่ ไม่รู้ว่ามาจากไหนอ่ะ คุณครับคุณครับ คุณเป็นใครมาจากที่ไหนเหรอครับ
ท่านพี่จำข้าไม่ได้เหรอเจ้าคะ ท่านพี่อภัยมณี ข้าไง ข้าน้องผีเสื้อสมุทรไงเจ้าคะ
สงสัยเป็น FC สุนทรภู่
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะน่ะ เฮ้ย
เสียงท้องข้าเอง ข้าถูกสาปมา 1,500 ปีแล้ว ยังไม่มีอาหารตกถึงท้องข้าเลย ข้าก็เลยหิว แต่จะกลับไปทะเล กะจะจับปลาวาฬกินสักตัวสองตัว ข้าก็กลัวท่านพี่จะหนีข้าไปอีก
ไอ้หรือว่าเขาจะหิวจนเป็นบ้าวะ
งั้นผมว่าถ้าเขาได้กินอะไรเขาอาจจะมีสติมากขึ้นนะครับ
เออ
<laughs> งั้นแบบนี้นะครับ คุณมากินข้าวก่อนดีกว่าไหมครับ เผื่อท้องอิ่มแล้วจะได้ใจเย็นมากขึ้น เดี๋ยวมื้อนี้ผมจ่ายเองครับ
นี่ ท่านพี่ ชวนน้องกินข้าวงั้นหรือ
ใช่ครับแต่ที่นี่ไม่มีปลาวาฬนะครับมีแต่กุ้งหอยปูแล้วก็แมงกะพรุน
ได้ ปกติข้าก็จับสัตว์น้ำกินเป็นประจำอยู่แล้วเจ้าค่ะท่านพี่
แม่ค้าครับ พวกยำทะเลเนี่ยจัดมาอย่างละ1จานเลยนะครับ
ได้จ้ะ
กินยำแมงกะพรุนรอไปก่อนนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่กินแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ
นี่มันรสชาติอะไรกัน ทำไมปากข้า ถึงแสบร้อนไปหมดเลย อย่างกับกินภูเขาไฟลาวา
<laughs> เขาเรียกว่าพริกจ้ะที่ทำให้มันเผ็ดอะ เผ็ด
พริก เผ็ด แต่จะว่าไป ก็อร่อยดีนะเจ้าคะ ขออีกจาน
ฮะ คุณยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ปกติในมหาสมุทรเนี่ยข้าต้องกินปลาวาฬทั้งตัวถึงจะอิ่ม
อิ่มไม่อิ่มฉันไม่รู้หรอกจ้ะแต่ตอนนี้ที่ร้านฉันไม่มีอะไรให้ยำแล้ว
<laughs> เอางี้ครับ งั้น เดี๋ยวผมพาคุณไปกินร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ก็แล้วกัน คุณจะได้กินแบบไม่อั้น
นี่ท่านพี่กลัวน้อง จะไม่อิ่มหรือเจ้าคะ
<laughs> น้อง ดูท่าทางน้องจะใจเย็นลงแล้วอะถ้าอย่างนั้นพี่ขอถามอะไรอย่างหนึ่งนะแต่น้องต้องตอบความจริงนะน้องน้องชื่ออะไรอะบ้านอยู่ไหนพวกพี่จะได้ไปส่งถูก
เมื่อ 1,500 ปีก่อน ข้าบอกความจริงท่านพี่ไป แล้วท่านพี่ก็รับไม่ได้ ทิ้งข้าไปกับนางเงือก
โห นี่ยังไม่ออกจากสุนทรภู่อีกเหรอเนี่ย
ใครหรือสุนทรภู่
ก็คนที่แต่งเรื่องพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรไง
ไม่จริง เรื่องราวของข้าไม่ใช่เรื่องแต่ง เรื่องราวของข้าคือเรื่องจริง
ถ้างั้นก็พิสูจน์สิ
ถ้าข้าพิสูจน์แล้วถ้าเกิดท่านพี่ตกใจหนีข้าขึ้นมาอีกเราเจ้าจะรับผิดชอบหรือ
คุณครับ บอกพวกเรามาเถอะนะครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะไม่ตัดสินคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือมาจากไหน
ท่านพี่สัญญาแล้วนะเจ้าคะ
สัญญาครับ ตัวละครในตำนานมีจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยนี่น้องเป็นยักษ์จริงๆเหรอ
เอาไงดีอะพี่
ไอ้เราจะให้ใครรู้เรื่องนี้ไม่ได้นะแม่ค้ายำแม่ค้ายำ เอ้า เป็นลมไปตอนไหนวะเนี่ย เอาไงดีอะ
คุณครับคุณครับ ใจเย็นๆนะครับช่วยย่อขนาดให้กลับมาเท่าเดิมได้ไหมครับ
ข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าพูดความจริง
จ้าจ้าเชื่อแล้ว
ครานี้ท่านพี่ไม่วิ่งหนีข้า ข้าดีใจเหลือเกินเจ้าค่ะ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ พี่แอน ผมว่าเราพาน้องผีเสื้อสมุทรกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนดีกว่านะครับ
เออไปไปไป
เชิญครับ
สรุปแล้วชาติก่อนน้องชายของฉันเคยเป็นสามีที่ทิ้งเธอมาเหรอ
ใช่ ท่านพี่ทิ้งข้าไปหาผู้หญิงคนอื่น ท่านพี่อ้างว่า ข้าไม่ใช่มนุษย์ ข้าคือยักษ์ คนกับยักษ์รักกันไม่ได้ แต่ท่านพี่ก็ทิ้งข้าไปหาเงือก ซึ่งไม่ใช่มนุษย์เช่นกัน
ถึงผมจะจำอะไรไม่ได้ แต่ผมก็ ขอโทษแทนสามีคุณด้วยนะครับ แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า เรื่องของหัวใจ มันบังคับกันไม่ได้นะครับ
ข้ารู้ ว่าเรื่องของความรักมันบังคับกันไม่ได้ แต่ข้ายังค้างคาใจ คือข้าน่ารังเกียจน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือ ท่านพี่ถึงได้หนีข้า ถึงได้สาปข้า ไม่เมตตาข้าเลย
แต่ผมคนนี้ ไม่ได้รังเกียจคุณเลยนะครับ ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่า คนเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เรา สามารถมีความสุข กับปัจจุบันได้นะครับ
ถึงพระอภัยมณีจะไม่เลือกนางยักษ์ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณค่าในตัวนางยักษ์จะหมดไปนะนางยักษ์ยังสามารถรักตัวเองได้อยู่
รักตัวเองอย่างนั้นเลย
ใช่ ดูอย่างฉันสิ อยู่มาจนป่านนี้แล้ว ยังหาผู้ชายดีๆไม่ได้สักคน แต่ฉันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เพราะว่าฉันเนี่ยมีความรักให้ตัวเอง
ที่ข้าตามมาถึงที่นี่ เพราะว่าข้าข้องใจมาโดยตลอด ว่าเหตุใดท่านพี่ถึงรังเกียจข้า ข้าเพียงแค่อยากเห็นแววตาของท่านพี่ ที่มองข้า เหมือนที่มองมนุษย์ธรรมดา แล้ววันนี้ ข้าก็ได้เห็นแววตาที่เมตตานั้นแล้ว
หวังว่า คุณจะไม่ตามผมกลับไป ในที่ที่ไม่ใช่ของผมนะครับ
ไม่แล้ว น้องไม่มีอะไรต้องโกรธเคืองท่านพี่แล้ว ในอดีตที่น้องตามท่านพี่ เพราะว่าท่านพี่วิ่งหนีน้อง แต่ท่านพี่คนนี้ ไม่วิ่งหนีน้องแล้ว มันทำให้จิตใจของน้องสงบขึ้น ถึงเวลาแล้วที่น้องต้องกลับไปรักตัวเอง
สมัยเรียน ใครๆก็ต่างกลัวนางผีเสื้อสมุทร แต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วว่านางผีเสื้อสมุทรอะน่าสงสารแค่ไหน เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการการยอมรับ ผู้หญิงที่อยากถูกรักในสิ่งที่เขาเป็น แต่ว่าพระอภัยมณีต่างหากที่เจ้าชู้ไปคบนางเงือกแล้วอ้างว่า ผีเสื้อสมุทรเป็นยักษ์ไม่ใช่มนุษย์ ผู้ชายก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงได้อยู่ครองโสดมาจนถึงตอนนี้
ผู้ชายก็ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับพี่แอน อย่างน้อยก็ผมคนหนึ่ง
อืม
ถึงเวลาแล้วที่ข้าต้องกลับไปอยู่ที่ที่ข้าจากมา เพราะว่าที่นี่ ไม่เหมาะกับข้า ที่นี่คงไม่มีอาหารมากเพียงพอเหมือนในมหาสมุทร ท่านพี่ ข้าขอขอบคุณ ที่ท่านไม่รังเกียจข้าเหมือนแต่ก่อน
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดี
งั้นข้าลาก่อนนะท่านพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวก่อน เธออย่าเพิ่งแปลงร่างในบ้านเราสองคน เดี๋ยวบ้านเราพัง
เอ้ย น้องลืมไป งั้นเดี๋ยวข้ากลายเป็นผีเสื้อบินไป น่าจะดีกว่า ลาก่อนนะท่านพี่
ลาก่อนครับ
บ๊ายบาย พระอภัยมณีเหรอ
งั้นนะ5 4 3 2ปี ปีปี ท่านพี่ ท่านพี่ทำอะไร มือทับอกมือทับอกข้างไปข้างหน้าปุ๊บสักพักค่อยๆกลายเป็นหินกลายเป็นหินกลายเป็นหินปุ๊บไอหยุดเป่าปี
พี่ขอโทษ ที่ต้องหยุดเจ้าด้วยวิธีนี้ แต่คนกับยักษ์ รักกันมิได้
ท่านพี่ หนูขอโทษหนูลืม
พี่ไอซ์เป่าปีพี่ไอซ์เป่าปีแล้วน้องนางยักษ์เดินเข้ามาแล้วก็จะกรี๊ดนะครับอาจจะตัดสลับไปสลับมาจากหน้าพี่ไอซ์ที่เป่าปีนะครับแล้วน้องนางยักษ์ก็จะยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ น้องจะยืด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 เป็นยักษ์สูงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับในร่องนี้นะ ร่องนี้นะครับร่องนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้องพิเจตนะตรงนี้นะจะเอาไว้ให้ยืดชัดๆอีกทีนึงนะครับ
Record นะครับพี่แอนต่อบทให้ด้วยนะ5 4 3 2
เชี่ย ตัวละครในตำนานมีจริงเหรอเนี่ย พอท้องอิ่มแล้วจะได้มีสติมากขึ้นเฮ้ย
ได้จ้ะ เอ้ยไม่จ้ะดิ ได้ ปกติข้าก็จะสับน้ำสับน้ำ
สับน้ำ
แต่ตอนนี้ที่ร้านฉันอะไม่มีอะไร ให้ยำแล้ว
ไม่จริง เรื่องราวของข้าเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแต่ง
ถ้างั้น
คลิปโลขอทีแล้วนะ ไม่จริงเรื่องราวของข้าไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมา เรื่องราวของข้าคือเรื่องจริง
ถ้า
ข้าพิสูจน์แล้วเกิดท่านพี่ตกใจ
รังเกียจขึ้นมาอีกเล่า
ท่านจะรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบ เจ้าจะรับผิดชอบหรือ
แล้วทิ้งแม่ค้ายังไม่เลยเหรอ
ข้าคือยักษ์ คนกับมนุษย์
คลิปโลต่อนี้เลยต่อเลยต่อเลยนะคนกับยักษ์รักกันไม่ได้ต่อเลยนะ5 4 3 2
คนกับยักษ์ รักกันไม่ได้ แต่ท่านพี่ก็ทิ้งข้าไปหาเงือก
คลิปโลต่อเลยนะลูกนะแต่ท่านพี่ก็ทิ้งข้าไปอยู่กับเงือกซึ่งไม่ใช่มนุษย์เช่นกัน5 4 3 2
แต่ท่านพี่ก็ทิ้งข้าไปหาเงือก ซึ่งไม่ใช่มนุษย์เช่นกัน
5 4 3 2
เหมือนที่ขอโทษค่ะ
คลิปโลไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
เหมือนที่อะไรนะคะ
เหมือนที่มองมนุษย์ธรรมดาแล้ววันนี้
ในอดีต ที่พี่ตามน้อง
ที่น้องตามพี่
ที่น้อง
ที่น้องตาม
คลิปโล
น้องฉันเป็นน้อง
5 4 3 2ใส่เอฟเฟกต์ AI เป็นผีเสื้อให้หน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูปภาพนิ่งให้นะครับ5 4 3 2
ลาก่อนนะท่านพี่
ลาก่อนครับ
สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นสนุกๆของพวกเรานะครับ วันนี้ไอก็มีคำถามมาถามทุกคนอีกเช่นเคยครับคำถามมีอยู่ว่าน้องปองปอนเฮ้น้องปังปอนที่เล่นเป็นผีเสื้อสมุทรโดนคำสาปไปกี่ปีครับ จำได้ไหมครับว่ากี่ปี ถ้าจำได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ไอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ